อ่ะเราจะมาเริ่มกันนะครับสำหรับการระบายสีน้ำในบทที่สอง บทที่สองนี้คุณครูเรียกว่าการ control สีและพู่กันนะครับครูจะกำหนดโจทย์ของคุณครูก่อน วันนี้โจทย์ครูคือกระดาษขนาดนี้เลยนี่คือช่องที่คุณครูจะระบายให้ได้ สมมติว่านี่พวกเราโดนกำหนดว่า เราต้องระบายสีน้ำข้างในช่องนี้ให้มันดูเป็นสีน้ำเป็นเรียบเนียนๆเลยนะครับ และในสองช่องนี้นี่ฮะขนาดใหญ่ไหมอันนี้ช่องเท่ากระดาษ เอ สี่ ของเราเลยนะครับโจทย์ครูคือจะระบายยังไงให้มันอยู่ในช่องพวกนี้ให้ได้แล้วก็ต่อเนื่องสวยงามปัญหาของ นักเรียนที่ฝึกระบายสีน้ำก็คืออะไรระบายแล้วมันไม่ต่อเนื่องเป็นรอยแบบเป็นรอยต่อเป็นรอยสีแห้งๆนะพอเป็นรอยสีแห้งๆปุ๊บ ก็จะพยายามเอาน้ำไปละลายมันต่อเอาน้ำไปละลายปุ๊บสีมันก็ ยิ่งอะไร ยิ่งยิ่งด่างพอด่างปุ๊บเอาน้ำไปละลายต่อเอาสีลงอีกพู่กันขูดเข้าไป กระดาษก็จะเริ่มเปื่อยตามลำดับมันก็เลยพังนะครับเป็นไปตามนั้นนะ ทีนี้มันมีวิธีครูจะสอนเรื่องต่อมาที่ครูจะสอนคือการ control พู่กันเช่น นักเรียนอยากระบายสีข้างใน พื้นที่ ที่มันจำกัดอ่าพื้นที่ใหญ่ๆได้แล้วพื้นที่ที่จำกัดอะอย่างเงี้ยนักเรียนจะใช้วิธีไหนในการระบายให้ได้ เพราะลำพังการจับพู่กันเนี่ย ระบายพื้นที่ใหญ่ก็ยากอยู่แล้วพื้นที่เล็กเนี่ยแบบห้ามออกนอกเส้นเนี่ยทำยังไงโอ้โหอันนี้ อันนี้ยิ่งยิ่งยากเลยนะครับแต่มันมีวิธีอ่า นี่เป็น ไส้เดือน ไส้เดือนอ่า ครูกำหนดไว้นี่คือโจทย์ครูวันนี้ครูจะทำให้ยากกว่าที่พวกเราทำก็คือครูใช้กระดาษขนาด เอ สาม ขนาดมันจะใหญ่ทีนี้ เริ่มแรกเลย <coughs> ทุกอย่างมันต้องอยู่ในจุดที่พอดี นะครับทั้งเรื่องของ เรื่องของนี่เรื่องของตรงนี้เรื่องของกระดาษเรื่องอุปกรณ์ก็เช่นกันสีเตรียมให้เรียบร้อยน้ำ น้ำเตรียมให้เรียบร้อยทุกอย่างมันต้องพร้อมนะครับมันถึงจะระบายได้ดีนะนี้ต่อมาเรามาวางแผนกันก่อนว่าเราจะใช้สีไหนระบายเริ่มจากช่องใหญ่ก่อนเลยดีไหม ช่องใหญ่นี้เอาสีอะไรดีใน request หาครูดิ เขียวเหรอ เฮ้ยขอสีอื่นขอสีอื่น
เขียวเขียวชี้ฟ้า
เขียวอะสีสีเขียวนี่เวลาเห็นบนจอมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ไง
แดงแดง
แดงนะแดงนะอ่ะ
ขอแดงแดงเลือดหมู
แดงเลือดหมูอ่ะได้นี่มีแดงนี้อยู่ นะครับอ่ะ ทีนี้
เอาแบบเรื่องหมูดี
เราจะเราจะตามลำดับนี้เลยเช่นเราจะระบายสีแดงเราต้องบอกบอกตัวเองก่อนจะระบายสีแดงนะ เรามาทำอะไรต่อครับเตรียมสี เราก็ต้องเตรียมสีละลายสีแดงออกมาให้มันเป็นปริมาณที่เพียงพอสำหรับจะระบายตรงนี้ได้อ่ะมาเริ่มเตรียมสีครับ การเตรียมสีนะครับ นี่เอาพู่กันมา เอาน้ำมาลงตรงนี้หน่อย ถ้าเราเตรียมเยอะ ถ้าเราเตรียมเยอะเนี่ย เอาน้ำมาลง เอาน้ำมาลงเสร็จแล้ว นี่ครับ เอาพู่กันเนี่ยนะครับ ไปรูดสีในนี้ ไม่ใช่เอาไปคนอย่างนี้นะ เอามารูดถอยหลัง ทำไปเรื่อยๆ สีมันจะค่อยๆละลาย ละลายมาแล้ว เอาลงมาในนี้ ละลายมาแล้วเนี่ย ละลายปุ๊บ เนี่ยครับ เอามาปัดๆในจานสีนะ แค่นี้สีมันก็ลงแล้ว เสร็จแล้วเราจะไปจุ่มน้ำอีก อ่า พู่กันไปจุ่มน้ำแล้วก็เอามาละลายอีก เติมไปเรื่อยๆ ละลายเติมมาเรื่อยๆ จนพวกเราคิดว่ามันน่าจะพอ อ่ะ เอาน้ำมาลง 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 เติมสีเข้าไป เนี่ยครับ สีน้ำเนี่ย อ่า เราจะใช้แบบนี้ เราจะค่อยๆเอาพู่กันไปละลายสีมา แล้วก็เอามาลงในช่องตรงกลางก่อน เสร็จแล้วเราจะใช้ก็ใช้จากช่องตรงกลางตรงนี้ พวกเราจะไม่ไปใช้โดยตรงจากช่องตรงนี้นะครับ คือเราต้องเอามาเนี่ย เอามาผสมก่อนว่ามันได้ไหมนะ นี่คือแดงนะที่ต้องการเลยนะ เสร็จแล้วเตรียมสีแล้วทำยังไงครับ เสร็จแล้วเตรียมสีแล้ว อ่ะ ครูจะพาพวกเรามาวางแผนกันก่อน วิธีการคือการระบายสีน้ำเนี่ยนะครับ การระบายสีน้ำเราจะใช้คุณสมบัติของน้ำเข้ามาช่วยคือ เราจะหาอะไรรองกระดานให้มันเอียงหน่อย เนี่ยครูใช้รีโมทลองใช้ที่รองอะนะครับ ให้กระดานมันเอียงนิดนึงนะ ธรรมชาติของน้ำคืออะไร มันไหลลงด้านล่างใช่ไหมครับ มันไหลลงต่ำนะ นี่คือ นี่คือธรรมชาติของน้ำ เพราะนั้นเราจะใช้ตรงนี้ในการช่วยให้สีมันระบายง่ายขึ้น กระดานสำคัญไหม สำคัญนะ นี่ฮะ มีกระดานเราถึงเอียงได้ อ่ะ ต่อมาสีพร้อมแล้ว วิธีคือเราจะระบายจากข้างบนลงมาข้างล่างครับ อ่ะ เริ่มเลยนะ เริ่มเลย เออ เราจะเริ่มจากข้างบนก่อน ทีนี้เนี่ยพู่กันลงมาครับ เหมือนที่คุณครูบอกคราวที่แล้ว เราไม่ต้องรอให้สีหมดพู่กัน เราแตะสีใหม่เข้าไปเลย ไม่ต้องรอให้สีมันหมดพู่กันนะครับ เราจะไม่รอให้มันกลายเป็นรอยแห้งๆ ระบายมาประมาณนี้แล้ว นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีน้ำที่เป็นน้ำขังอยู่แถวนี้ มีน้ำขังแถวนี้ไหม มีไหม นั่นแหละ อันนี้คือถูกต้อง นักเรียนต้องปล่อยให้น้ำมันขังด้วย เพราะว่าถ้าแห้งมันจะซึมไปในเนื้อกระดาษแล้วมันจะเป็นเส้น การที่เราปล่อยให้น้ำขังแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้สีตรงนี้มันไม่แห้งแล้วมันจะระบายต่อง่าย เราก็เพียงแค่เอาพู่กันไปแตะสีแล้วก็เอามาต่อ เอามาต่อตรงที่เป็นน้ำขังนะครับ ระบายไป เห็นไหม สำคัญคือเราจะไม่รอให้สีมันแห้งไปก่อน แล้วเราจะระบายคือค่อยๆระบายเต็มพื้นที่มาเรื่อยๆนะครับ ระบายเต็มพื้นที่มาเรื่อยๆนะ เนี่ยฮะ ระบายไปแล้วก็คอยแต่งขอบมาด้วย อ่ะ ระบายไป พวกเราไม่จำเป็นต้องระบายไประบายมา ไม่จำเป็นต้องไปซ้ำข้างบน ไม่ได้ส่งผลอะไรต่องานนะครับ อ่า แค่เอาพู่กันไปโดนกระดาษเนี่ย สีมันก็ติดแล้ว ปึ๊บ แล้วก็ระบายมา เราจะสังเกตเห็นว่าไอ้ตัวน้ำสีเนี่ย มันก็จะ ไหลลงมาตามแรงโน้มถ่วงของโลก ด้วย อ่าไป เนี่ยครับ พอมันมีน้ำสีตรงนี้เลี้ยงแล้วปุ๊บ มันจะระบายต่อได้ง่ายนะ และแล้วก็เอาพู่กันปาด พอน้ำสีมันไหลลงมาปุ๊บ แม้กระดาษมันก็จะโดนสี แล้วมันก็จะถือว่าเป็นการระบายสีนะ นี่เห็นไหม อันนี้ครูผสมเนี่ย ครูผสมเรียกว่าบางทีก็ต้องกะหน่อยว่าพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย นะ ต้องใช้สีประมาณไหน นะครับ การเตรียมตัวที่ดี การผสมสีเตรียมไว้ที่ดีเนี่ย จะทำให้เราไม่เสียเวลา เราจะสามารถระบายต่อได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป ไปผสมสีอะไรใหม่ เพราะว่าบางทีเราผสมสีไม่พอ แล้วเกิดระบายแล้ว ตรงนี้มันหมดแล้ว แล้วสีต้องไปผสมใหม่ อันนั้นคืองานหยาบเลย เพราะว่า สีตรงนี้มันจะแห้งไปก่อน แล้วมันจะกลายเป็นรอยต่อจนได้นะครับ สีน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องเตรียมพร้อมดีๆ อ่ะ แล้วก็ระบายลงมาด้านล่างครับ ทีเนี้ย อ่ะ ไป แล้วก็ไล่สีลงมาเลยนะครับ น้ำสีเนี่ยมันก็จะไหลลงมากองกันแถวนี้ อ่า นักเรียนจะเห็นว่าข้างใต้ตรงเนี้ยมันจะมีน้ำสีกองกองอยู่ วิธีคือให้นักเรียนล้างพู่กันให้สะอาด ล้างพู่กันสะอาดแล้วเอาพู่กันเช็ดให้แห้งหน่อย เช็ดให้แห้งๆ นี่ดึงถอยหลังอย่างนี้ เสร็จแล้วเอาปลายพู่กันเนี่ย ไปแตะ ไปแตะที่น้ำด้านล่างที่มันนูนๆขึ้นมา สีมันจะขึ้นมาในพู่กัน มันจะซึมขึ้นมาในพู่กัน นะครับ มันจะถูกดูดขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยนะ มันจะเป็นอะไรยังไงเล็กน้อยเป็นรอยซึม ไม่ช่างมันครับ นี่คือสวยงามและเป็นธรรมชาติแบบของสีน้ำ โอเคนะ อ่ะ หนึ่ง สอง <coughs> สองช่องนี้ คือการระบายแบบต่อสี อ่ะ มีสีแดงแล้วเอาสีอะไรดี ให้อีกสีหนึ่ง เอาอะไรดี
น้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงินเหรอ ได้ได้ได้น้ำเงิน น้ำเงิน นะ <laughs> อ่ะ เอาน้ำเงินนะ อ่ะ สมมุติว่าเราจะต่อสี เราระบายเป็นสองสีต่อกันนะครับ มันก็เหมือนเดิมเลย วิธีการเหมือนเดิมคือเราก็ต้องเตรียมสีก่อน ทีนี้มันจะมีสีที่สองมา เอาเป็นสีนี้แล้วกัน ครูขอเป็น cerulean blue แล้วกัน นี่คือสี cerulean blue นะครับ มันเป็นสีแบบสีฟ้าใสๆ ละลายน้ำเตรียมไว้เหมือนเดิม เห็นไหมครับ อ่ะ เอาสีอะไรก่อนดี อ่ะให้เกียรติสีฟ้าก่อนเราจะเริ่มสีฟ้าก่อนเหมือนเดิมครับนี่ครูผสมสีเรียบร้อยแล้วเรามาระบายกัน วิธีระบายสองสีต่อกันนะครับ แบบนี้ ก็เหมือนก็เหมือนกันเลยระบายจากข้างบนมาข้างล่างไม่ต้องรอให้สีมันแห้งนะครับ รีบเติมของนะเติมพู่กันเอาพู่กันเติมสีเข้าไปเติมสีเข้าไปนี่ครับรีบระบาย แล้วก็คุมขอบมาด้วยนะครับขอบพวกนี้ต้องคุมมาพร้อมๆกับการระบายเราไม่สามารถระบายเสร็จทั้งหมดแล้วค่อยไปแต่งขอบไม่ได้ทีนี้พอสีมาครึ่งหนึ่งแล้วปึ๊บปึ๊บรีบล้างพู่กันให้สะอาด ล้างพู่กันสะอาดแล้วแตะสีแดงเข้าไปแล้วก็มาระบายต่อแบบนี้ปึ๊บอ่ะ ทำท่าก่อนทำท่าก่อนเสร็จแล้วระบายเอาปลายพู่กันไปชนสีข้างบน ล้างพู่กันทีหนึ่งนะสีแดงจะได้สดสด อ่ะโอเคนะครับนี่คือการระบายต่อสีกันแบบของสีน้ำมันต่อได้แบบนี้ถ้าเป็นสีโปสเตอร์นักเรียนจะเอาสีสองอันมาระบายชิดกันแล้วก็เอาพู่กันเกลี่ยพู่กันปัดตรงกลางใช่ไหมครับแต่สีน้ำเนี่ยเราจะไม่ทำอย่างนั้นทำไม่ได้พัง สีน้ำคือเราจะต่อสีคือต่อกันจริงๆอ่ะระบายต่อกันแล้วสีเขาซึมมาหากันเองนั่นคือการต่อสีแบบของสีน้ำ อีกสีหนึ่งขออันนี้แล้วกันเป็นฟ้ากับเหลืองมะนาว เป็นฟ้ากับเหลืองมะนาว อ่ะเตรียมเหลืองมะนาวเข้ามา เหลืองมะนาวภาษาอังกฤษนะ lemon yellow เป็นสีที่สำคัญนะ สังเกตว่าไม่ว่านักเรียนจะซื้อสีอะไรก็ตามมามันต้องมี lemon yellow มันเป็นเหลืองมะนาวครับเอาไว้ผสมสีอื่นๆเนี่ยเยอะพอสมควร อ่ะสีมีทั้งสองอย่างแล้วครูจะระบายเหลืองมะนาวก่อนแล้วกันเนาะ หรือจะเอาสีฟ้าก่อน
เหลืองก็
เหลืองก่อนอ่ะไป
แล้วต่อสองเลย
อ่ะไปต่อ นี่
ก็ผลิตมาดูเลย
ผมว่าทำไมวันนี้ไฟมันมืดๆไม่รู้นะ
ไปไม่ติดเลย
อ่า ละลายต่อมานี่นะระบายต่อมาเห็นไหมครับ สำคัญนี่พอเราเตรียมสีดีเนี่ยเราก็ระบายโดยที่แบบไม่ต้องรอเลยไหมเราไปได้เรื่อยๆเลย ปึ๊บอ่ะ รีบไปล้างพู่กันครับรีบไปล้างพู่กันไปเอาสีฟ้า
มีสว่าง
ไปเอาสีฟ้ามา สีฟ้านี่มาตั้งท่าก่อนตั้งท่าแบบนี้ก่อน ตั้งท่าแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนี่ครับเอาสีฟ้าปาดไปโดน อ่าแล้วรีบล้างพู่กันนะ
โนฮาวา
แล้วก็ระบายต่อลงมา
บินตันเหรอ
อ่ะ เรียบร้อยนี่คือการระบายต่อสี นะครับ อ่ะ นี่นะสอนแล้วและนี่คือ นี่คือเป็นตัวอย่างให้พวกเราด้วยนะครับอ่ะระบายต่อสีมีใครมีคำถามไหม ไม่มีนะถ้าไม่มีครูขอไปสอน ระบายพวกนี้ครับ อันนี้ ระบายในช่องเล็กๆว่าจะทำอย่างไงแน่นอนว่าเมื่อกี้เนี่ยคุณครูระบายช่องใหญ่เนี่ยครูนอนพู่กันอย่างนี้ใช่ไหมแต่ช่องเล็กเนี่ย นักเรียนครับ เราต้องจับพู่กันใหม่ ตอนแรกระบายช่องใหญ่เรานอนพู่กันอย่างนี้แต่ช่องเล็กเนี่ย เราต้องจับพู่กันแบบใหม่เราต้องจับ หัวหัวพู่กันนิดหนึ่งแล้วตั้งพู่กันขึ้นมา มันจะทำให้หัวพู่กันเนี่ยมันสัมผัสกับเนื้อกระดาษน้อยลง มันเลยสามารถทำให้เราเนี่ยเจาะในมุมต่างๆได้อ่ะถ้าดูแบบถ้าดูแบบอีกมุมหนึ่งอันนี้นี่อีกมุมหนึ่งสมมุติว่านี่คือกระดาษตอนแรกเนี่ยนี่ระบายคือพู่กันมันจะนอนอย่างนี้ใช่ไหม สมมติมือครูเป็นกระดาษพู่กันนอนอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นระบายอันเล็กๆนักเรียนจับมือใหม่ตั้งพู่กันอย่างนี้ นี่มันจะทำให้อะไรครับทำให้ปลายพู่กันมัน มันสัมผัสกระดาษน้อยลงนะคือเราต้องจับแบบใหม่จับแบบอย่างนี้คล้ายๆจับพู่กันจีนอ่ะไปกันต่อ <coughs> มันครูระบายช่องเล็กๆนะ ช่องเล็กปุ๊บปึ๊บอ่ะจับพู่กันใกล้กว่าเดิมอ่ะระบายไป หลักการก็เหมือนเดิมครับระบายให้เต็มพื้นที่ไปเรื่อยๆปึ๊บ อ่าปึ๊บระบายมา ค่อยๆระบายอ่ะพอเจอปลายตรงนี้อันนี้ยากนะมันจะเป็นขอบเล็กๆจับพู่กันอย่างนี้ครับแล้วค่อยๆ ค่อยๆเอาปลายพู่กันเนี่ยเซาะลงไปปลายพู่กันมันไปโดนตรงไหนสีก็ติดตรงนั้น เนี่ยครับ เอาพู่กันเซาะลงไป ได้แล้วนะครับช่องเล็กแค่ไหนเราก็ ไม่กลัว อ่ะ มีเนื้อมีน้ำสีเหลือเราอยากดูดออกก็ได้หรือไม่อยากดูดออกก็ไม่เป็นไร อ่ะครูไปต่อนะครับต่อมาสีฟ้าครูผสมไปแล้วแหละ อ่าระบาย ฮะ นี่ตรงปลายปลายตรงขอบขอบตรงขอบขอบเราก็ตั้งมือขึ้นหน่อยหนึ่ง นี่ ขอบขอบก็ตั้งมือขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับตั้งมือขึ้น หน้าสัมผัสของผู้กระดาษมันก็จะน้อยลง นะครับพอมันน้อยลงปุ๊บเราก็จะระบายได้ง่ายขึ้น อ่า เนี่ยครับอ่ะ เอาวันนี้ไหมรูปนี้อ่าไส้เดือนของคุณครู อ่ะไปครับ ไส้เดือนครูขอเริ่มสีเหลืองก่อนอันนี้ยิ่งเล็กเลยอ่ะ ยิ่งต้องตั้งพู่กัน นี่ เห็นไหมครับการตั้งพู่กัน ล้างพู่กันก่อนครับเปลี่ยนสี ดูไว้นะ ตั้งใจดูไว้ เดี๋ยวปล่อยให้ทำเอง นี่
ความรู้เยอะเกินไป
นะ นะ มันมี มันมีอะไรที่ซิกแซกเนี่ย เราก็ต้องตั้งพู่กันนะ อ่ะ เราก็รีบไปผสมสีครับ ไปผสมสี
ที่จำได้ล่าสุดก็คือระบายสีแดง
อ่า รีบไปผสมสีเนี่ย เล็กๆนี่ตั้งพู่กัน ตั้งมือขึ้นมา เนี่ยครับ
โคตรอันตราย
อ่า อย่าให้ออกนอกเส้น
รู้แล้วครูระบายอะไร
อ่ะ อ่ะ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี สำคัญนะครับ การเราจะ ตอนที่เราจะเปลี่ยนสีเนี่ย ทำให้ไว นี่ อ่ะ สมมุติว่าในช่องเล็กๆ ระบายมาแล้ว สีมันเยอะจนเกินไปทำยังไง บางทีสีเยอะจนล้น วิธีคือเอากระดาษทิชชู่มาแล้วก็ เอาแตะสีมา เอาซับสักนิดหนึ่ง ไม่ให้มันเยอะเกินไป แล้วก็ไประบาย มันจะระบายได้ ได้ง่ายมากขึ้น อ่ะ ครูขอเปลี่ยนสี กลับเป็นสี อ่ะ ชมพูดีกว่า
พันแซนด์วิชพันแซนด์วิช
ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ไป โดนกัน นะ เนี่ย เรียบร้อยนะครับ นี่คือระบายข้างในช่องนะ สีมันจะเป็นยังไงเนี่ยช่างมันนะครับ ถ้ามันจะไหลยังไงก็ปล่อยเขาไป อ่ะ โอเคไหมครับ โอเคนะ
แล้วครูให้ระบายอย่างอื่นเพิ่มอีกไหม
ฮะ
วันนี้ทำแบบนี้เนี่ย
ใช่ เรื่องต่อไปคือนี้ คือสักครู่นะครับ นี่เอียง ครูจะบอกว่าเรื่องการจับพู่กันอย่างเงี้ย ถ้าระบายพื้นที่ใหญ่ๆ เอ่อ ถ้าระบายแบบพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ย เนี่ย เราจับนอนๆอย่างเงี้ย เนี่ย ได้ใช่ไหม พื้นที่เล็กคือจับตั้งๆอย่างนี้ หน้าสัมผัสมันจะน้อยลง การจับเนี่ยสำคัญมาก ถ้านักเรียนจับพู่กันเป็นปุ๊บนะ ต่อให้นักเรียนมีพู่กันแท่งใหญ่แท่งเดียวเนี่ย แต่ต้องหัวแหลมๆหน่อยนะ นักเรียนก็สามารถลากเส้นที่เล็กที่สุดได้ อ่ะ ถ้านักเรียนจับพู่กันเป็นนะครับ จับพู่กันเป็นเนี่ย อ่ะ มีพู่กันใหญ่แต่อยากลากเส้นเล็ก นักเรียนก็ทำได้ ถ้านักเรียนรู้วิธีการจับ เนี่ย คือเนี่ยมันเป็นเรื่องของน้ำหนักมือ นะครับ มันเป็นเรื่องของน้ำหนักมือนะ ถ้านักเรียนรู้รู้จักเรื่องน้ำหนักมือเรื่องการจับพู่กัน เส้นเล็กแค่ไหนพู่กันใหญ่แค่ไหนนักเรียนก็ทำเส้นเล็กๆได้ นะมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือเรา นะ อ่า
ไส้เดือนหรือเปล่า
นะถ้านักเรียนกดกดลงไปหน่อยนะครับกดลงไปเส้นมันก็จะหนาขึ้นเนี่ยน้ำหนักมือเนี่ยสำคัญมากอ่ะเดี๋ยวครูเขียนตัวเขียนให้ดู นะ เนี่ย เป็นเรื่องของน้ำหนักมือ
เลมอน
นะมันเป็นเรื่องของน้ำหนักมือนะครับโอเคนะ ปึ๊บ เรียบร้อย นะและนี่คือบทที่สองการ control สีและการ control พู่กัน